ปลาขาวซอยเด้นี่ เพื่อนเพิ่นแบ่งปันมา ไปคั่วปลาซอยเพิ่น เบ้ย ได้หลายค่ะปลาขาวซอย สับละเอียดแล้วแบ่งได้หลายเมนูเนาะปลาขาวซอย เดี๋ยวจะเขียนเป็นคลิปยาวกว่านี้เนาะ ทำกับข้าวใครๆก็ทำเป็นมันสูตรลาบปลา ก็ต้องมีข้าวคั่วเนาะพี่น้อง สูตรลาบมีข้าวคั่วนำ พ่อตาเปิดน้ำทิ้ง ใส่ข้าวคั่ว ใส่ข้าวคั่ว ประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะที่รับชมกำลังทำตัวนี้ น้องเอง เปิดน้ำทิ้งเหรอคะ
เออลืมว่ะ
เปิดน้ำทิ้งเหรอ ก็จะประมาณเดี๋ยวจะเขียนเป็นคลิปยาวกว่านี้เนาะ ทำกับข้าวใครๆก็ทำเป็นมัน ก็จะประมาณจะขยำปลาทอดมัน ใส่เกลือ สูตรลาบปลา ก็ต้องมีข้าวคั่วเนาะพี่น้อง สูตรลาบมีข้าวคั่วนำ เหลือมะนาว น้องเอง เปิดน้ำทิ้งเหรอคะ
เออลืมว่ะ
เปิดน้ำทิ้งเหรอ สูตรลาบปลา ก็ต้องมีข้าวคั่วเนาะพี่น้อง สูตรลาบมีข้าวคั่วนำ น้ำตาลนิดนึง ก็จะประมาณนี้ขออนุญาตขยำเด้อเด้อ ผงนัวใส่หมดแล้ว เหลือมะนาว ตัวนี้สิส่งเครื่องลาบคือสิบ่เผ็ด เพิ่มเติมพริกอีกจักหน่อยกัน น้ำตาลนิดนึง ก็จะประมาณนี้ขออนุญาตขยำเด้อเด้อ ใส่เกลือ ใส่มะนาวก่อน เหลือมะนาว ปลาขาวซอย สับละเอียดแล้วแบ่งได้หลายเมนูนะปลาขาวซอย น้องเอง เปิดน้ำทิ้งเหรอคะ
เออลืมว่ะ
เปิดน้ำทิ้งเหรอ สูตรลาบปลา ก็ต้องมีข้าวคั่วเนาะพี่น้อง สูตรลาบมีข้าวคั่วนำ น้ำตาลนิดนึง ก็จะประมาณนี้ขออนุญาตขยำเด้อเด้อจะขยำปลาทอดมัน สูตรลาบปลา ก็ต้องมีข้าวคั่วเนาะพี่น้อง สูตรลาบมีข้าวคั่วนำ ตัวนี้ก็จะทำปลาทอดมันพะนะพะนะ บ่เคยเฮ็ดเด้อค่ะพี่น้อง ตัวนี้สิส่งเครื่องลาบคือสิบ่เผ็ด เพิ่มเติมพริกอีกจักหน่อยกัน ก็จะประของฉัน อยากทำปลาทอดมันวาซ่า น้องเอง เปิดน้ำทิ้งเหรอคะ
เออลืมว่ะ
เปิดน้ำทิ้งเหรอ มีพริกแกง ใส่ไปแล้วพริกแกง ดูถุงจะขยำปลาทอดมัน ใส่ไปหมดแล้ว ปลาร้าน้ำปลาเกลือ พ่อตาเปิดน้ำทิ้ง มานี่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะที่รับชมกำลังทำตัวนี้ น้องเอง เปิดน้ำทิ้งเหรอคะ
เออลืมว่ะ
เปิดน้ำทิ้งเหรอ ผงนัวใส่หมดแล้ว เหลือมะนาว พ่อตาเปิดน้ำทิ้ง ปลาขาวซอย สับละเอียดแล้วแบ่งได้หลายเมนูนะปลาขาวซอย เหลือมะนาว ผงนัวใส่หมดแล้ว เหลือมะนาว ใส่ข้าวคั่ว มานี่เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะที่รับชมกำลังทำตัวนี้ ขอบคุณที่รับชมค่ะเพื่อนๆ ขออนุญาตขยำนะคะ จะขยำปลาทอดมัน ใส่มะนาวก่อน พ่อตาเปิดน้ำทิ้ง เหลือมะนาว ตัวนี้สิส่งเครื่องลาบคือสิบ่เผ็ด เพิ่มเติมพริกอีกจักหน่อยกัน สูตรลาบปลา ก็ต้องมีข้าวคั่วเนาะพี่น้อง สูตรลาบมีข้าวคั่วนำ ใส่ไปหมดแล้ว ปลาร้าน้ำปลาเกลือ ใส่ไปหมดแล้ว ปลาร้าน้ำปลาเกลือของฉัน อยากทำปลาทอดมันวาซ่า ตัวนี้ก็จะทำปลาทอดมันพะนะพะนะ บ่เคยเฮ็ดเด้อค่ะพี่น้อง ปลาขาวซอยเด้นี่ เพื่อนเพิ่นแบ่งปันมา ไปคั่วปลาซอยเพิ่น เบ้ย ได้หลายค่ะ จะขยำปลาทอดมัน เอ้า ลืมใส่ผงนัว ลืมใส่เกลือ เป็นไปได้ไง ปลาขาวซอย สับละเอียดแล้วแบ่งได้หลายเมนูเนาะ ปลาขาวซอย ใส่มะนาวก่อน ใส่มะนาวก่อน